เบรกนี้นะคะเป็นเรื่องราวของละครค่ะที่ใครหลาย
ครับผม
ๆ คนติดตามแล้วก็เรตติ้งค่อนข้างดีขึ้นดีขึ้นเรื่อย ๆด้วย
ถูกต้องเลยครับผมนะโดยเรตติ้งล่าสุดที่แป๊ะแป๊ะเช็คมาเนี่ยล่ารักสุดขอบฟ้าครับผมนะทางฝ้าของช่องเจ็ดเรตติ้งเราเช็คเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมจนถึงวันที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
ล่ารักสุดขอบฟ้าเนี่ยคว้าเรตติ้งไปเนี่ยวันจันทร์เนี่ย เก้าจุดหกสอง ครับผม
ค่ะ
แล้วก็สำหรับวันอังคารก็คือ สิบจุดห้าสี่ชนะลากบุญอย่างขาดลอยเลยเพราะว่าลากบุญเนี่ยวันจันทร์ได้
อืม
ห้าจุดสามแปด
ค่ะ
วันอังคารได้ ห้าจุดหกสอง ครับผม
อืมนี่ก็เรียบร้อยกันไปนะคะสำหรับละครเรื่องนี้ค่ะเพราะว่าได้เขาเรียกว่าเป็นคู่พระนางที่หลายคนรอคอยแล้วก็อยากจะดูมากๆเลยเพราะว่าเขาเรียกฉากเฉิกอะไรอย่างเงี้ยสวยงามนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยก็อยากจะดูว่าเอ๊ะจะมีฉากบทขยี้ปากกันหรือเปล่า
นะ ถูก หลายคนงงเพราะเขาบอกว่าเป็นงานทีมงานทีมเดิมจากละครเรื่องเอ่ออะไรนะที่ก็ตบจูบตบจูบกันอะไรนะ
ปิ่น ปิ่นอนง
ปิ่นอนง ทีมงานทีมเดียวกันหมดเลย
อ๋อ
ใช่ทีมงานเดียวกันเลยแล้วก็คนกำกับอะไรเงี้ยคนเดิมคนเดียวกันหมดเลย
แน่ไงต้องมีฉากอันนั้นให้ชวนฟินแน่ๆเลยนะคะ
ฉากอะไร ฉากขยี้ปาก
บทขยี้ปากก็ไม่งั้นเขาจะได้ฉายาคาสโนวีปากเปื่อยเหรอใช่ไหม
<laughs> บทและขยี้ปากด้วย ครับผม
เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยค่ะสำหรับละครเรื่องล่ารักสุดขอบฟ้านะคะโดยบริษัทมุมใหม่จำกัดค่ะที่ครั้งนี้เนี่ยเจ้าชายแห่งรายาอย่างมาคีก็คือหลุยเดี๋ยวเราจะพูดชื่อของดารานะคุณผู้ชมจะได้นึกออกนะคะอ่าได้เดินทางมาถึงประเทศไทยเพื่อเพื่อที่จะดูตัวว่าที่คู่มั่นอย่างมัทนารับบทโดยน้องมินนะคะโดยมีองครักษ์อย่างคามินรับบทโดยคุณเวียเนี่ยดูแลเจ้าชายอยู่ไม่ห่างเลยแต่น้องมินเนี่ยเขาก็เกิดไอเดียเนี่ยชวนคุณหลุยเนี่ยออกเดทด้วยการเล่นกีฬาผาดโผนซะหน่อยแสดงว่าแสบนะ
อ่ะไม่งงอ่ะ อืม เออ
ในเรื่องนี้ค่อนข้างแสบเหมือนกันค่ะ
แล้วก็ออกเดทด้วยกันครั้งแรกเนี่ยก็โดนสาวซ่าอย่างคุณมีพิชยาเนี่ยรับน้องซะแล้วนะสำหรับในเรื่องนี้ด้วยความใสซื่อของเจ้าชายมาคีหรือว่าคุณหลุยนี่แหละครับผมที่คิดว่าสาวสวยน่ารักน่าเอ็นดูเนี่ยอย่างน้องมีพิชยาจะต้องออกมาแบบออกเดทด้วยกันจะต้องเป็นสาวหวานดูเรียบร้อยแสนโรแมนติกอะไรประมาณนั้นแต่ทุกอย่างนั้นกลับพลิกผันไปหมดเลยเมื่อมัทนานั้นพาพาคุณมาครีนั้นมาที่บึง
อื ม
wakeboard นั่นเองครับผมงานนี้ร้อนถึงคุณคามินหรือว่าคุณ Weir Sukollawat นี่แหละครับผมองครักษ์ผู้ภักดีที่รู้สึกรู้ลึกถึงความแสบของนางเอกนั่นเองเป็นอย่างดีคามินนะถึงจะต้องแบบติดสอยห้อยตามไปเลยที่ที่ wakeboard นี่แหละครับผมเพื่อเป็นเพื่อนกับเจ้าชายอีกด้วยอะไรเงี้ยเหมือนว่าไปอยู่ด้วยกัน่แล้วก็ดูว่านางเอกจะแกล้งอะไรกับคนนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช นี่ไงคือคุณเวียเนี่ยเขาจะรู้ความแสบของนางเอกเป็นอย่างดีนะคะแล้วพอทั้งสามคนเนี่ยเขาเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะนางเอกเนี่ยเขาจะแบบท้าทายท้าทายหลุยเจ้าชายบอกว่าก่อนที่จะออกไปโชว์ลีลาตีลังกาม้วนตัวจนเจ้าชายตะลึงเนี่ยนะคือ คือทางหลุยเนี่ยเขานึกสนุกก็เลยออกไปเล่น wakeboard เป็นคิวต่อไปอะไรเงี้ยแต่เวียเนี่ยที่ออกไปเล่น wakeboard ด้วยเนี่ยเขาได้แบบขึ้นมาหยุดพักที่ริมสระแล้วก็มองไปที่เจ้าชายกับนางเอกเนี่ยนะเขาเล่นกันอย่างมีความสุขใช่ไหมแต่ว่ามันก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นค่ะเมื่อเจ้าชายนี่นะพลาดท่าหลุดมือจากสายเคเบิล
เออ
แล้วตกน้ำค่ะองครักษ์อย่างคุณเวียเนี่ยค่ะก็รีบกระโดดน้ำลงไปช่วยเจ้าชายขึ้นมาด้านของมินตราหรือว่าคุณกระติบเนี่ยที่นั่งอยู่ริมสระก็ได้แต่ตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
แล้ว ถูกต้องเลยครับผมนะกับการออกเดทครั้งแรกของเจ้าชายและก็คู่หมั้นในครั้งนี้เนี่ยผู้กำกับของเรานะพี่ออสธีรศักดิ์พรหมเงินเนี่ยก็ได้นำทีมนำทัพทีมงานแล้วก็นักแสดงไปถ่ายทำกันที่ไทยเวกพาร์คนั่นเองครับผมที่ลำลูกกาคลองหกนะโดยฉากนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสะบักสะบอมไปตามๆกันเลยทั้งคุณเวียคุณมีนคุณหลุยนั่นเองครับผมเพราะว่าต่างคนต่างคนต่างก็ไม่เคยมีเขาเรียกนะไม่เคยมีประสบการณ์ในการเล่น wakeboard ในครั้งนี้มาก่อน
ค่ะ
งานนี้เนี่ยก็จะได้ในการเริ่มการถ่ายทำทั้งสามคนเนี่ยก็ฝึกฝนนะตกน้ำตกท่ากันหลายสิบรอบเลยกว่าจะได้ฉากเนี้ยมาเขาบอกได้เลยว่าไม่แบบ นักแสดงสามคนอึดมาก
ใช่โดยคนแรกที่ฝึกจนชำนาญไวที่สุดนะกลับกลายเป็นน้องมินนะ
อืม
คือขอเล่น wakeboard อย่างคล่องแคล่วแซงหน้าหนุ่มๆอย่างวีแล้วก็หลุยค่ะซึ่งงานนี้สองหนุ่มเขาก็แบบเฮ้ยไม่ยอมแพ้รีบฝึกรีบฝึกรีบฝึกนะคะแล้วก็ผู้กำกับเนี่ยก็เริ่มถ่ายทำโดยให้น้องมินเนี่ยโชว์ step เล่น wakeboard อย่างคล่องแคล่วเลยส่วนหลุยนี่ก็คือแบบเหมือนพอจะถูๆไถๆไปได้บ้างนะแต่พอถึงคิวพี่อย่างเวีย
ครับ
งานนี้ค่ะค่ะคือคุณเวียเนี่ยกลับหน้าคว่ำตั้งแต่ออกสตาร์ทแล้วเวียเขาก็บอกว่ามันมันเป็นมุกพี่มันเป็นมุกนี่ก็นั่นแหละหลายคนก็สนุกสนานกันไปนะ
ถูกต้องเลยครับผมนะโดยติดตามฉากออกเดทสุดมันนะกับอของคุณของเจ้าชายมาคีแล้วก็สาวแสบอย่างมันธนาครับผมนะที่มีองครักษ์สุดหล่อก็คือคุณคามินนั่นเองเฝ้าแบบไม่ห่างกับละครเรื่องล่ารักสุดขอบฟ้าที่จะออกอากาศในวันจันทร์ที่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้ครับผมเวลา สองทุ่มยี่สิบนาทีนั่นเองนะที่ทางช่องเจ็ดสีครับผม
ใช่แล้วค่ะก็เรื่องนี้นี่ไงนั่นไงมันจะต้องมีบทขยี้ปากจูบจริงอะไรจริงนักแสดงขนาดนี้แล้วใช่ไหมทำไรอ่ะ
อืม
เขินใช่ไหม
เขินอาย
เป็นเลยทีเดียวนะก็ จริงๆแล้วเนี่ย wakeboard เป็นเป็นใครที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยนะ
มันใช้
อยู่ๆให้ไปฝึกหน้างานนี่ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะ
ขนาดเวลาเขาจะแค่จะยืนอยู่บนอะไรสักอย่างหนึ่งมันยังยากเลยถูกไหม
ใช่คือแค่ออกตัวบางคนเนี่ยคือถ้าเขาเรียก balance ของตัวเองน้ำหนักตัวเองไม่ดีอ่ะคว่ำนะตกตกตกแต่น้องมีนอาจจะเป็นแบบสาวตัวเล็ก
อ่า ความ อืม
แล้วรู้จักกันแบบดูดู balance ของตัวเองเงี้ยก็เลยเล่นได้คล่องไงแต่ว่าผู้ชายร่างใหญ่หนุ่มเวียหนุ่มหลุยอย่างเงี้ย
อืม อืม
อาจจะแบบว่าควบคุม balance ตัวเองได้ไม่ค่อยดีน้องมินเลยแซงซะเลยนะติดตามกันได้นะว่าเอ๊ะฉาก wakeboard นี่จะไปรอดกันหรือเปล่าในละครนะ
เอ๊ะเดี๋ยวจริงเหรออ่านี่นะอ่ะทางช่องเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวอัปเดตกันถึงเรื่องของอันนี้